ลักษณะของคนที่มีพญานาคคุ้มครอง หรือมีสายใยสายยานของเหล่าพญานาคนั้นจะมีนิสัยดังนี้ 1. เป็นคนเกลียดคนโกหกมาก เกลียดคนผิดสัจจะเป็นที่สุด แต่ในบางครั้งลองสังเกตตัวเองดูเถอะ ตัวเองก็มีโกหกเหมือนกัน แต่ก็เกลียดคนโกหก ตรงนี้น่ากลัวมากๆ และต้องพยายามขัดเกลาตนเองให้ได้มากๆ เพราะตราบใดที่เรายังคงเป็นคนโกหกอยู่ เราจะเลี่ยงไม่พ้นที่จะต้องพบเจอคนโกหก 2. เป็นคนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเรื่องความรักมาก เราต้องเข้าใจเรื่องนี้อย่างมากๆ 3. เป็นคนบุคลิกลักษณะเจ้าชู้ดูมีเสน่ห์ ชอบหว่านเสน่ห์ แต่ถ้าใครทำให้รักแล้วก็จะรักได้รักขนาดรักหมดใจทุ่มเทชีวิตให้ 4. ถึงแม้พญานาคจะอยู่ในน้ำ แต่กลับมีนิสัยจิตใจที่ขี้ร้อนใจร้อน จะต้องฝึกสมาธิและฝึกควบคุมอารมณ์ ถ้าหลุดเมื่อไหร่มารร้ายดีๆนี่เอง แต่ก็สามารถสำนึกผิดได้กลับตัวกลับใจได้ เรียกว่าขี้โมโหร้ายแต่หายโกรธเร็ว 5. เป็นคนชอบของสวยของงามเจ้าสำอาง ใช้เงินเก่ง เป็นคนที่ใจนักเลง 6. เป็นคนที่ใจนักเลง ถึงถ้าเกิดอารมณ์นักเลงก็นักเลง แต่ถ้าอ่อนโยนก็ละเอียดอ่อนหวาน อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่าย 7. มีจิตสัมผัสพิเศษต่อเหตุการณ์ต่างๆ หรือมักฝันว่าตัวเองไปในที่ต่างๆ ที่เคยมีบุญ ผูกสัมพันธ์ไว้ในอดีตชาติ หรือมักจะมีอะไรมาสะกิดใจทำนายทายทักว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองในอนาคต หรือแม้แต่เรื่องราวของคนอื่นด้วย 8. ถ้าจะรักใครต้องรู้สึกรักจริงๆ ถึงรักถ้าไม่รักต่อให้ดีแค่ไหนทำให้ตายยังไงก็ไม่รัก แต่ถ้ารักแล้วจะผูกพันมาก รักแบบไม่รู้ตัวว่ารัก 9. เป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญไหว้พระปฏิบัติธรรม ชอบให้ทาน บางคนก็ใจปล้ำเลยทีเดียว ให้ทานยิ่งใหญ่ ให้ทานใหญ่โตมาก 10. เป็นคนเบื่อง่าย มักจะเสียใจง่าย ขี้เล่น ขี้งอน ขี้อ้อน ขี้น้อยใจ เวลาโมโหชอบประชดประชัน ปากกับใจไม่ตรงกัน แต่ถ้าเข้มแข็งได้เมื่อไหร่ หัวใจดุจหินผา ยอมหักไม่ยอมงอ อารมณ์ร้าย ฉุนเฉียว 11. ซื่อสัตย์ แม้จะมีโอกาสโกงแล้วรวย หรือมีโอกาสที่ชีวิตจะสบาย แต่ก็ไม่ทำเลว ไม่ทำชั่ว เพราะมีความละอายต่อบาป และไม่ใช่ยังไงก็ไม่ทำ ไม่เอา หยิ่งในศักดิ์ศรีเป็นที่สุด 12. ถ้าถือศีล5ได้ชีวิตจะดีขึ้นมาก โดยเฉพาะศีลข้อ3 เพราะนาคมีวิบากกรรมเรื่องความรัก และวิบากกรรมเรื่องอารมณ์ร้อน จะต้องฝึกรักษาศีล และนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบให้มากๆ 13 บุญที่จะช่วยให้พญานาคหลุดพ้นจากวิบากกรรมอีกหนึ่งอย่างก็คือการสร้างวัดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างดีที่สุด นั่นก็คือเข้าถึงพระศาสนาที่แท้จริง นั่นก็คือ การเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อไปพระนิพพานนั่นเอง 14 ถ้าพญานาคไม่เจอผู้ที่เป็นเนื้อคู่จริงๆยังไงก็ไปกันไม่รอดต้องทำใจหาคู่ไม่เข้าก็จะพลัดพรากจากกันอย่างง่ายไม่ว่าจะรักกันมากแค่ไหนแต่สุดท้ายก็จำต้องจาก 15 สุดท้ายคือความปล่อยวางทุกอย่างเสื่อมสลายหมดสู่จุดปล่อยวางเข้าสู่ทางธรรมนั่นจึงจะมีความสุข นั่นแหละ นี่แหละเป็นนิสัยของพญานาคมาเกิดหรือผู้ที่มีพญานาคคุ้มครองเราก็สำรวจตัวเองตรวจตาดูก็แล้วกันนะคะแต่สิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกอยากจะกล่าวอยากจะเตือนนั่นก็คือพยายามปฏิบัติธรรมเอาไว้ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรมาเกิดอย่ายึดติดกับอดีตชาติให้มากเกินไปทำปัจจุบันชาติให้ดีที่สุดแสวงหาสัจธรรมอันเลิศอันประเสริฐให้ดีที่สุดเมื่อเป็นมนุษย์ที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วอย่าให้เสียชาติเกิด
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ